สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะ มาบอกว่าคำว่าคดปวกมีจริงไหมอะไรเงี้ยนะครับ มีจริงนะครับคำว่าคดปวกมีจริงนะครับ จากที่ทำคลิปหาแร่มาหลายคลิปแล้ว หลายคลิปแล้วก็ส่วนมากจะเจอไอ้อย่างเงี้ยนี่เป็นภูเขาที่โดนไฟไหม้แล้วก็ ปวกเงี้ยที่โดน เผามาเป็นสิบสิบปีแล้ว เนี่ยก็เหลืออย่างเงี้ย นะฮะก็เหลือแบบนี้นะครับ ลักษณะของเขาก็จะเหลือแบบนี้ ลักอย่างนี้นะฮะ นี่เรามาชมกันว่าในรังอะ ในรังของปวกเนี่ย เนี่ยที่ว่าโดนไฟไหม้แล้วเงี้ย ที่โดนไฟไหม้แล้วเงี้ยนะ ว่าจะมีแร่ธาตุอะไรบ้าง นะครับ ก็คืออันดับที่หนึ่งก็คือ อย่างนี้นี่ นะฮะอาจเขาอาจจะเรียกหินปวกอะไรอย่างนี้นะครับ เราขึ้นมาดู นะครับ อ่าใช่อันนี้มันเป็นแค่ หินปวกธรรมดา นะครับนี่คือหินปวกธรรมดา ส่วน นี้ นี้ ขึ้นมาดู อ่า หินปวกเช่นกัน นะครับ หินปวกเช่นกันนะครับ อันนี้เรามาดูแร่ธาตุมันมีอะไรบ้าง อย่างนี้ นะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะออกเงิน ออกเงินนะครับเนี่ย สีออกเงินนะฮะเนี่ย อันนี้ก็อยู่ติดข้างเลยนะฮะ นะฮะนี่ฮะ นี่อยู่อยู่ใต้รังปลวก แต่ก้อนที่เราขุดได้แล้วก็มีนี่ นี่นะครับ นี่นะครับชนิดเดียวกัน นะครับ ชนิดเดียวกันนะฮะ เป็นชนิดเดียวกัน นะครับ ชนิดเดียวกันนะฮะ หรือก็ออกเปลือกแมงทับนั่นแหละ เขียวแหละว่าง่ายนะ แต่มันอยู่ใต้รังปลวก แต่จริงๆอ่ะนะมันก็คือ น่าจะเป็นเหล็กไหลไพดำ อันนี้ คล้ายๆเงินเป็นเงินครับ เป็นเงิน นะฮะ เป็นเงินนะฮะ อยู่ในจอมปลวกเช่นกัน สองชิ้นเลย เนี่ย เป็นเงินนะครับ ถ้าเป็นทางอันนั้นก็คงเป็น นี่เราคิดเป็นเงินนะ เป็นเงินครับเป็นสีเงินคนละสีนี่คือปลวกนะฮะ นี่ฮะนี่นะครับ หินปลวกแต่อาจจะนั่นได้ อ่า อันนี้ นี่ละคดปลวกอันที่หนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ยคดปลวกอันที่หนึ่ง นะครับแต่ถ้าเป็นรัง ถ้าเป็นรัง เป็นรังลักษณะแบบนี้ นี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็ใช่นะครับเพราะมาจากตรงนี้ มาจากรังปลวกตรงนี้ นะฮะ จากรังปลวกนี่สองนี้ สองชิ้น นะครับ สองชนิด นะครับ นี่แหละ ที่เขาเรียก หินปลวกหรืออะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วนี่ชนิดหนึ่งก็อยู่ในรังปลวกเหมือนกันแต่สีสันไม่เหมือนนะครับ ดูนะครับ ดูนะฮะ อย่างนี้ธรรมดานะครับ ทีนี้ก้อนนี้ กับก้อนนี้ ตระกูลเดียวกัน ตระกูลเดียวกันเขียวเปลือกแมงทับนะครับตระกูลเดียวกัน ตระกูลเดียวกันในนี้นะฮะ อันนี้ฝังดินอยู่นะครับ เนี่ยฝังดินอยู่นะครับ เขาเรียกเหล็กไหลไผ่ดำออกเขียวนะครับเนี่ยผมบอกให้ ออกเขียวนะ ถ้าส่องกล้องจะออกเขียวเปลือกแมงทับนะครับ นี่นะครับ คำว่าคดปลวกก็มีจริงไหมอ่ามีจริงเราขึ้นมาให้ดูไหม นะฮะขึ้นมาให้ดู ดูนะครับ เห็นไหม นะเหล็กไหลไผ่ดำ นี่ฮะ นี่รูที่เขาขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นะ เหมือนกัน เนี่ยแหละเขาเรียกเหล็กไหลไผ่ดำหลายคลิปที่ปล่อยไปว่า เอ่ออาจจะเป็นพวกเอ่อ คดปวกก็คดปวกก็มี คดปวกก็มี คำว่าคดปวกก็มีก็มีอยู่ มีอยู่เงี้ยมันก็จะเป็นดำ มันจะเป็นสีดำก็อย่างนี้อย่างนี้จะเป็นพวกเห็นไหม เห็นไหมหินปลวกเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม อย่างนี้นะ มันก็จะมีสีดำ มันจะมีสีดำอยู่ในในรังของมัน ในรังของมันนี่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  นี่นี่นี่ อันเล็กอันเล็กติดนี่ ลองให้ดู อันเล็กนะ ฮะ อันเล็กนะติดอยู่ เนี่ย ติดอยู่เนี่ย ติดตรงเนี้ยนิดเดียวเนี่ย เนี่ย นิดเดียว เนี่ย นิดเดียวเนี่ย เนี่ยคด นะฮะ เนี่ยอันเล็กนิดเดียว เนี่ยเห็นไหม สีเขียวเปลือกแมงทับเหมือนกันเห็นไหมติดนิดเดียว นะฮะ อันนี้แค่เราที่วันนี้ที่เราเก็บได้มาวันนี้ ก็คือนี่ เดี๋ยว นะครับ คือนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะอยู่ใต้รังปลวก อยู่ใต้รังปลวก เหมือนกันอันนี้อันนี้ก็เป็นอันนั้นรังปลวก นะฮะ เรามาดู ว่า คือจริงๆแล้วอ่ะมันมันออก เปลือกแมงทับนะ เปลือกแมงทับนะฮะ นี่สีสันจะเป็นอย่างนี้นะครับ หกนาทีกว่า นะฮะ นะครับ นะครับคดปวกมีจริงนะครับผมยืนยันเพราะว่าผมทำคลิปแร่มาสี่ห้าคลิปแล้ว เจอในรังปวกซะส่วนใหญ่เลย เนี่ยจะเป็นแร่พวกนี้หรือจะเป็นแร่ชนิด นู้นชนิดนี้อะไรเงี้ยนะฮะ อย่างนี้ก็จะกี้เพิ่งเอาขึ้นมาเห็นไหม นะครับ สีเงี้ยนะครับเปลือกแมงทับนี่แหละ นะครับ นะฮะ ดูนะฮะ นะครับ ฝากด้วยนะครับผมเชาวลิต สกุลศักดิ์นะครับ YouTube TikTok Facebook นะครับ คลิปหน้าใหม่นะครับคดปวกมีจริงนะครับขอยืนยันเลยครับอันนี้คือเหล็กไหลไพลดำที่อยู่ในคดปวกสวัสดีครับ